จากความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานพระราชดำริ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมในเขตกรุงเทพมหานคร ยังผลให้ราษฎรที่เคยประสบทุกข์จากภัยของน้ำท่วม ต่างปรารถนาที่จะกราบบังคมทูลพระกรุณาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสำนึกในพระเมตตาที่พระราชทานให้ และการเขียนจดหมายกราบบังคมทูลพระกรุณาก็เป็นทางหนึ่งที่จะบรรยายถึงความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณได้ นายเมธารัตนพงษ์ธระ ชาวบ้านในพื้นที่ถนนเจริญนครซึ่งถูกน้ำท่วมสูงและขังอยู่นับเป็นเวลาแรมเดือน เป็นผู้หนึ่งที่ตัดสินใจเขียนจดหมายกราบบังคมทูลพระกรุณา
ครับอันนี้คือ แนวที่ผมเคยตั้งระดับน้ำเนี่ยได้เกิน
ข้อความจากใจที่ปรากฏในจดหมายของประชาชนสามัญอย่างเมธาในขณะที่เขาเขียนขึ้นนั้น
นี่คือระดับน้ำที่ สูง
ไม่อาจทราบว่าจะมีความหมายต่อผู้รับอย่างไรบ้าง เมื่อผู้รับนั้นเป็นถึงเจ้าเหนือหัวของคนไทยทั้งแผ่นดิน
ทรงอ่านจดหมายเสร็จเนี่ย ก็ทรงเล่าให้ฟังว่า จับใจ ทรงใช้คำว่าจับใจ ขณะนั้นเนี่ย ก็ยังทรงพระประชวรอยู่ อาการพระประชวรในขณะนั้นเนี่ยหายยังกับปลิดทิ้ง ท่านทรงใช้คำว่าปลิดทิ้งนี่หมายความว่าหายป่วยหายไข้ทันทีหลังจากที่ได้ทรงอ่านจดหมายจากประชาชนนั้นนะ
มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนะครับ เป็นความตื้นตันอย่างชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตเลย แล้วก็คิดว่า เราคงจะต้องเก็บเอาความรู้สึกตรงนี้ไปชั่วชีวิต นะฮะ มีสิ่งใด ที่เราจะเทิดทูนและบูชาพระคุณของพระองค์ท่านได้ เราจะ ทำสิ่งที่ว่านี้ก็คือการประพฤติดี นะฮะ แล้วก็การปฏิบัติดีละเว้นในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ผมคิดว่าจุดนี้เนี่ย เรา จะต้อง ยึดมั่น เพื่อเป็นการ เทิดพระคุณของพระองค์ท่านด้วย ตลอดไปจนชั่วชีวิตนะครับ
จดหมายของนายเมธารัตนพงศ์ธระเป็นเครื่องยืนยันอีกครั้งหนึ่งถึงน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเห็นความสำคัญของราษฎร ไม่ว่าเขาจะอยู่ณที่ใดของแผ่นดิน ไม่ว่าราษฎรคนนั้นจะเป็นใคร มีฐานะต่ำต้อยหรือสูงศักดิ์เพียงใด เมื่อเขาคือคนไทยเขาก็คือประชาชนของพระองค์
และที่ท่านทรงเล่าให้ฟังหมายความว่าทรงรับ นะว่า เพียงแค่จดหมายหรือลายมือที่ประชาชนคนหนึ่ง เขียนถึงท่าน และทรงรับไว้ด้วย ความจริงจัง ความรู้สึกที่แท้จริง ที่รับสั่งว่าจับใจ แล้วก็หายอย่างกับปลิดทิ้ง
เสียงจากราษฎร ความรู้สึกที่ถ่ายทอดลงในจดหมายกราบบังคมทูลพระกรุณาสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีความหมายเสมอ
หน้าที่จะต้องขอบคุณ ประชาชนคนนั้นที่ได้เขียนจดหมายกราบบังคมทูลแทนพวกเราทั้งสิ้นทั้งปวง ที่ถูกน้ำท่วม